โอ้ เจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง <coughs> สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกันคือเก่านะครับ กับช่องเพทาย Channel โอ้ หญ้ารกขนาดพี่น้อง <laughs> มาครับพี่น้อง มื้อนี้ผมจะพามาชม 6640 ตัวแรง ประจำช่องนะพี่น้องนะ ประจำช่องเลยล่ะ คันนี้ตัวจี๊ดตัวแรง รถไถเฮือนครับ รถไถเฮือนพี่น้อง โอ้ ไปไกลแล้ว มื้อนี้คือสิบ่ได้แล่นดอกครับพี่น้อง พื้นที่บ่หลายปานใดเว้ยดิ <laughs> นี่ครับ พื้นที่ประมาณ 3 ไร่ครับผม โอ้ แต่ว่าหกแฮงครับผม แต่ว่าจักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มันสิล้มหญ้าบ่ล่ะ เดี๋ยวรอให้เพิ่นกลับลำมาก่อนครับ กำลังตั้งลำมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เสียงแม่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เสียงแม่ เหยียบเร็วบ่ได้ครับพี่น้อง มันเต้น <laughs> ไปเบิ่งกันนะ เอาไถออกแล้วมันเป็นไง มันเป็นจะเอาอยู่บ่ โอ้ ขนาด 66 เลยพี่น้อง ได้การนี่เนาะ โอ้ย แล่นบ่ได้ดอกพี่น้อง เต้นว่ามันกบ เพราะว่ามันเป็นไถ มันเป็นขี้ไถเก่าครับพี่น้อง โละตออ้อยไว้นะครับ หัวอ้อยมันเป็นครูคีรีนะ มื้อนี้ก็มาถ่ายแบบชิวๆครับผม บ่มีแบบหวือหวาดอกครับ แต่ว่าก็บ่แน่ล่ะวะ เทื่อโซเฟอร์มันห่าว <coughs> นี่อยู่กับหน้างานไถแปร ไถแปรไว้ถ้าปลูกอ้อยครับพี่น้อง ที่ของเจ้าของเองครับ อ๋อ เครื่องบ่ฮ้อนบ่ คือบ่ห่าวแต่โซเฟอร์ไป <laughs> เออ เริ่มเหยียบแล้วพี่น้อง เริ่มเหยียบแล้ว โอ้ กบหญ้าดีขนาดครับผม โอ้ กบหญ้าดีเนาะ ขนาด 66 เลยเหรอ มึงไปหลอดหก หกบ่หกอะ เครื่องล้อหลังรถไถอะ โอ้เสียงไหมจะจันนี่ลีครับพี่น้อง หารถข่อยเด้อ <laughs> ไปจอดรถขวางทางเพิ่นยังมาหายเพิ่นอีก <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะพี่น้องงานรถไถยังไงก็บ่ค่อยมีนะครับแถวบ้านผม ก็จะช่วงพุ่นละครับเดือนใน เดือนได้ก็เดือน เฮียงเดี๋ยวน้อยเดือนหนังงอ <laughs> สิงหากับไอ้กันยาตุลาพุ่นละพี่น้องช่วงกันยาตุลา โอ้นั่นหลายครับออกแตกบึ้มๆแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มาอีกแล้ว จังหวัดมาแล้วพี่น้องจังหวัดมาแล้ว โอ้คันเร่งบ่ห่าวมาได้มั้นี่ สงสัยโซเฟอร์ยาตับแตก แทบจะไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยอ่ะ ถ้าไถซ้ำเนี่ย เดี๋ยวผมพาไป ถ่ายข้างหลังจักหน่อยครับพี่น้องมึงการกบหญ้ามันกบดีบ่ผานตัวนี้ ผานตัวนี้ก็เป็นผานของอหย่างล่ะที่หรือเคนี่ล่ะผมจำบ่ได้ พอเราแลนมาแห้งแลนน้ำดากรถแล้วไปมากันนะ โอ้ลมยาดีแท้ ลมยาดีนะพี่น้องน้องไง อะไรหกไหม โอ้ย อันมาแลนน้ำก้นก็ยังแลนแล้วสบายนี่ <laughs> โอ้ได้การน้ำก้นนี่พี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ก็ชมกันไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าสิแล้วพุ่นละครับ คลิปนี้ก็ชมกันยาวๆเลยนะครับผมเพราะว่าบ่หลาย ก็ถ่ายจนแล้วได้อยู่นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็จะตัดเป็นบางช่วงบางตอนนะพี่น้อง เอาครับคลิปนี้ก็ไปชมกันเลยครับผม โอ้ เป็นจังไดครับพี่น้อง 66 ไถออกแปนเอิดเติดเลยครับพี่น้องเอ้ย มึงเอาครับผม โอ้ย ถือว่าลมหญ้าดีอยู่นะครับ โค้งหางของที่ที่นี่ครับผม ครับ สิแล้วแล้วครับ ล็อกนี่เหลือห้อยเดียวนี่ แล้วก็กำลังตั้งลำมา มาชมกันนะครับว่า 6640 เสี่ยรันนี่ ร่องกลางมันสิตรงบ่นะครับผม สมกับขับรถมาโดนบ่ แล้วก็สมกับขับสองเพลาบ่นะ <laughs> มาขายหน้ากันตอนร่องสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ถ้าฝีมือดีก็ตรงนะพี่น้อง ถ้าฝีมือบ่ดีบ่ตรงนะครับผม สองเพลาก็บ่ตรงเด้อ เรียบร้อย ไปเบิ่งร่องกลางเพิ่นบาด เป็นไง เป็นตาเอาอะ โอ้ ซื่อเอียดเดียดพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นได้ครับ ซื่อคิงนิ่ง ซื่อคิงนิ่ง เออ นี่แหม จะแม่นรถสองเพลาไถไฮ่ นี่แหละครับ แล้วอีกอย่าง เราเหลือร่องสุดท้ายไว้ เราไถบ่เลิกนะพี่น้อง เนี่ย นี่ครับ ถ้าร่องกลาง ถ้ามันเลิกเนี่ย มันเฮ็ดยากครับพี่น้อง เฮามาเฮ็ดทีหลังนะ นี่ครับ ถ้าไถจังซี่ ถือว่าบ่เลิกนะครับเนี่ย เพราะว่าเฮาเอาลูกหลังมาไถดินเก่านะครับพี่น้อง มันเป็นดินใหม่เด้ ประมาณสองใบนาเนี่ย สองใบนาสิไถอันดินใหม่จังซี่แหมครับ หกๆ จังซี่แหม นะครับ เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ถ้าเฮาเอาลูกหลังลงบ่ดี มันสิเลิกครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เหลือเศษครับพี่น้อง เหลือเศษหน่อยๆ ชมกันไปเรื่อยๆ ครับผม คลิปนี้ก็สิถ่ายจนแล้วล่ะครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่หลายนะครับ บ่หลาย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เหลือแต่เก็บข้างทางเลยครับ เสร็จนะครับผม โอ้ ได้การของเพิ่นเลยนะครับ หญ้าหกเลยครับ เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย แปนมิลลิน <laughs> แปนเอิดเติดเลยนะครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอด แน่นอน แน่นอน นะครับ เหลือเก็บข้างทางในกันแล้วนะครับผม เป็นไดพี่น้อง เป็นการ เอา โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็พามาชม 6640 ตัวแรงประจำช่องเฮานะครับผม เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สิไปถ่ายอยู่ไส สิไปถ่ายคันใดนะครับ ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ